ตะลุยสวนเกษตรน้องนิดสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาชมมะเขือเปราะของเรานะคะ 73 วันผ่านไปมาดูผลผลิตกันค่ะ ผลผลิต 73 วันนะคะ อยู่ที่วันนี้ได้กี่ถุงเอ่ยได้มะเขือกี่ถุงนะคะ อันนี้เราคัดมะเขือนะคะ เป็นไซส์ที่ลูกสวยแล้วก็ลูกที่มีตำหนินะคะ วันนี้ได้ไปทั้งหมดมี 1 2 3 4แล้วก็ในตะกร้านี้นะคะ ในตะกร้านี้แล้วก็ถุงเล็กอีก1ถุง ในตะกร้านี้อยู่ประมาณ15กิโลนะคะ15กิโล แล้วก็ถุงเล็กนี้ประมาณ5กิโลนะคะ แล้วก็ถุงใหญ่4ถุง4ถุงนี้ถุงละ10กิโลนะคะ รวมก็จะประมาณอยู่ที่น้ำหนักก็จะประมาณ60กิโลนะคะ ทำมะเขือ73วัน มะเขือได้ประมาณ60กิโลนะคะ60กิโลถ้าในช่วงที่ไม่ติดโควิดนะคะ ราคามะเขือก็จะดีมากนะคะ ก็จะได้ถ้าเรานั่งขายเองนะคะเพื่อนๆก็จะอยู่ที่ราคา กิโลกรัมละ20บาทถึง30บาทนะคะ ถ้าเรานั่งขายเองนะคะ แต่ถ้าช่วงโควิดแบบนี้ ราคาอาจจะลดลงหน่อยนะคะ แต่ก็ ถ้าเราไปขายเองขายส่งเองตามเราหาออเดอร์เองอย่างเงี้ยนะคะ เราก็จะได้ในราคาที่สูงหน่อยนะคะ แต่ว่าราคาของผักต่างๆ แล้วก็รวมทั้งมะเขือของเรานะคะ แต่ละวันราคาจะไม่เหมือนกันนะคะ วันนี้เราส่ง เราอาจขายได้ ถ้าเรานั่งขายเองนะคะ อยู่ที่กิโลกรัมละ20บาท กิโลกรัมละ20บาทนะคะ วันนี้เราได้ทั้งหมด60กิโลเราก็มีรายได้เพิ่มมาประมาณวันละ 1,000 บาทนะคะ แต่ถ้าตัวไหนที่ เป็นตำหนินะคะ ลูกเป็นลายเนื่องจากว่าช่วงนี้ลมแรงเนาะ ค่ะ มีตำหนิหน่อยนึงนะคะ เราก็จะขายในราคาที่ถูกลงมานะคะ ที่ถูกลงมา อันนี้ก็จะเป็นลูกตำหนิเนาะ ค่ะ อันนี้จะเป็นลูกงามๆเลยค่ะ อันนี้คัดไซส์พิเศษแล้วลูกสวย วันนี้เราจะขายกันที่ราคา20บาทนะคะ มะเขือเปราะที่เราปลูกไว้นะคะ เราปลูกทั้งหมด 1,300 ต้น ใช้เนื้อที่ประมาณ1ไร่2งานนะคะ ก็ทำให้เราสร้างรายได้ให้กับ ครอบครัวได้ วันละประมาณ นะคะ 1,000 บาทนะคะ แล้วเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปชมต้นมะเขือของเรานะคะ ต้นมะเขือเปราะ73วันค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าต้นเขาจะมีขนาดเท่าไหร่แล้วเนาะ ไหนพาไปดูหน่อย สำหรับมะเขือเปราะของเรานะคะ แปลงนี้ทั้งหมดนะคะ เราลงไว้ที่ 1,300 ต้นนะคะ หรือใช้เนื้อที่ประมาณ 1 ไร่กับอีก 2 งานนะคะ ตอนนี้ต้นเขาก็ประมาณนี้แล้ว สูงกว่าเอวเกือบจะถึงหน้าอกแล้วนะคะ ดูจากความสูงที่ไม้ที่เรา ตอกไว้นะคะ เพื่อที่จะยึดต้นมะเขือนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ลมแรงค่ะ ลมแรงมากในหน้าหนาวแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นช่วงที่เป็นลมแรงแบบนี้นะคะ เราจะได้รับผลกระทบมากทำให้ลูกลาย แล้วก็การทอดยอดของมะเขือ ก็จะไม่ดีเท่ากับช่วงที่ นิ่งๆก็คือไม่ค่อยมีลมนะคะ ค่ะผลผลิตจากเนื้อที่นี้นะคะ อย่าลืมนะคะเข้ามากดไลค์กดแชร์และกดติดตามเราเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราจะอัปเดตข้อมูลและก็เนื้อหาสาระดีๆให้กับเพื่อนๆได้ชมกันเรื่อยๆค่ะ